ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาดูเนื้อหาในส่วน exercise นะครับก็คือส่วนแบบฝึกหัด อันแรกนะครับก็คือ ให้เลือกคำที่ถูกต้องนะครับมาเติมในประโยคนะครับเดี๋ยวผมก็จะคัดลอกเลยนะครับ ข้อแรกนะครับปีปเตียขยมเบิก เตาภาษานะครับก็คือ จากบ้านผมขับจุดๆนะครับไปตลาด อันนี้ก็ตรงกับคำว่า เบิกตรงนะครับ ก็คือขับรถตรงนะครับไปตลาด ข้อสองนะครับ โนกาจรุงภาษาบอด ที่หัวมุมตลาดบอทก็คือเลี้ยวเลี้ยวอะไรครับเลี้ยวจุดๆซึ่งก็ตรงกับเลี้ยวสดำนะครับสดำก็คือ ขวา ข้อสามนะครับ สมชบโนคางสระมนตรีปรำเนตีก็คือ กรุณาหยุดด้านจุดๆนะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์ห้านาที หลังคำว่าด้านนะครับมันก็ต้องใช้คำว่านะครับ ด้านหน้านะครับ ข้อสี่นะครับ เบิกปีเพลารุยบัตชเวงเนเพลิงนะครับก็คือ ขับ ขับสองถนนหมายถึงว่าขับผ่านสองถนนนะครับแล้ว รุยนะครับบัตชเวงเลี้ยวซ้ายที่ไฟจุดๆไฟจุดก็คือไฟ stop นั่นเองนะครับ ไฟ stop ก็คือไฟจราจร นะครับแล้วก็ข้อห้าข้อสุดท้ายนะครับ การิยาลัยโนมุกห่างบายนะครับ อ่าก็คือสำนักงานอยู่ที่นะครับแล้วก็มุกห่างบายคือ หน้าร้านอาหารแต่ว่ามันมันมีคำที่เหลือคำเดียวคำว่าตัวนะครับ อ่าจริงๆถ้าถ้าไม่เติมคำว่าตัวเลยประโยคนี้ก็ก็สมบูรณ์ในตัวเลยนะ ก็แปลว่าสำนักงานอยู่หน้าร้านอาหารแต่ว่า คำว่าตัวมุกเนี่ยเติมตัวเข้าไปเนี่ยแปลว่าอยู่ตรงข้ามนะครับหมายถึงว่ามันอยู่คนละฟากถนนและหันหน้าเข้าหากันเนาะ อ่ากริยาลัยในตัวมุกห่างบาย สำนักงานอยู่ตรงข้ามร้านอาหาร ครับสำหรับ ข้อต่อไปนะครับ เขาให้ draw a map นะครับ of this place นะครับก็คือ อ่า ก็คือแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็เอาเอาไอ้คำนี้นะไปสร้างเป็นแผนที่นะครับ อ่าเราก็เอามาเลยนะครับ ก็คือให้ให้เขียนแผนที่จากคำบรรยายนี้นะครับ อ่าผมจะสมมุติเลยเขียนอย่างนี้เลยนะครับ อ่าสมมติผมจะตั้งแผนที่ก่อนว่าทิศเหนือเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ อ่า north เนาะอ่า N คือเหนือ South อยู่ด้านล่างนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูคำคำศัพท์แต่ละอันเนาะ อันแรกนะครับ ภาษาโนกอนดาลติกรุงนะครับแปลว่าตลาดอยู่กลางเมืองครับเราก็เติมคำสมมติตรงนี้เป็นแผนที่เราก็เติมไปนะครับ ภาษานี้แปลว่าตลาดนะครับ ถัดมานะครับข้อสอง ต้องลบไหมเนี่ยอ่าไม่ต้องลบอ่าลบไปเลยก็ได้จะได้ไม่งง ไม่ต้องลบดอกอ่าอยู่อย่างนี้แหละข้อสองนะครับศาลาโนคางเล็กภาษานะครับ อ่า เดี๋ยวนะทางนี้ทิศเหนือใช่ไหมครับ ทิศ เหนือทิศใต้ อ่าต้องเคาะอีกบรรทัดหนึ่ง ทิศตะวันออกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทิศตะวันตกนะครับอยู่ที่นี่ สร้างเข็มเข็มทิศขึ้นมาก่อน ผมจะได้ไม่ลืมเองนะครับทีนี้อันแรกนะครับ ตลาดอยู่ที่กลางเมืองนะครับ อันที่สองนะครับ โรงเรียนอยู่ทางตะวันตกนะครับก็คือศาลาเนี่ยทางตะวันตกอยู่ตรงนี้ ศาลา ถัดมาข้อสามนะครับห้างบายโนจลอศาลาหนึ่งภาษา แปลว่าคำว่าจันล้อเนี่ย จันล้อแปลว่าอยู่ระหว่างเนาะ ห้างบายโนจันล้อศาลาหนึ่งภาษาก็คือ ร้านอาหารนะครับอยู่ระหว่างโรงเรียนกับตลาดดังนั้นตรงนี้เราก็ควรจะมีห้างบายอยู่อีก ร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ เอา ข้อสี่นะครับมนตรีเปตแนวคางเกิดภาษานะครับ โทษทีโทษทีเอาเอาใหม่ใหม่นะ ภาษาแนวกันดาลติกรุงอันนี้อยู่แล้วนะครับศาลาแนวคางเล็กภาษา คางเล็กคือขั้นตะวันตกอยู่ทางนี้ ถัดมาห้างบายเนวจันลอภาษา ศาลาหนึ่งภาษาก็คือร้านอาหารอยู่ระหว่าง โรงเรียนกับตลาด โรงเรียนก็มาอยู่ตรงนี้ ข้อสี่นะครับ มนตีเปตแนวคางเกิดภาษานะครับก็คือ โรงพยาบาลนะครับอยู่ทางตะวันออกของตลาดก็คือมนตีเปต ถัดมาครับปะเตียแนวคางจึงภาษา บ้านอยู่ทางเหนือของตลาด ปะเตียก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็การิยาลัยแนวคางตะบงภาษาภาษานะครับคือสำนักงาน อยู่ด้านใต้ของตลาดก็คือตรงนี้ การิยาลัย อันนี้ก็เป็นการเขียนแผนที่จนเสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។